ยอดองค์กรธุรกิจไทยค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งงานนี้หอการค้าไทยนี่เขาร่วมกันกับภาคเอกชนนะคะให้บรรดาผู้ประกอบการค่ะที่ฝ่าฟันวิกฤตเศรษฐกิจในช่วงโควิด -19 แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจมีเงินทุนหมุนเวียนนะคะให้กับเศรษฐกิจระดับประเทศด้วยค่ะ จากสถานการณ์เศรษฐกิจในรอบ 2-3 ปีที่ผ่านมาค่ะรวมถึงสถานการณ์โควิด -19 นะผู้ประกอบการภาคเอกชนนี่ก็น่าเห็นใจคุณผู้ชมเพราะต้องดำเนินธุรกิจให้ประสบความสำเร็จท่ามกลางการสร้างประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาตินะคะซึ่งรองศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยได้กล่าวว่าในปีนี้พบว่ามีหลายองค์กรที่สามารถดำเนินการให้ธุรกิจประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รางวัลสุดยอดองค์กรธุรกิจไทย Thailand Top Company Award 2022 ภายใต้แนวคิดการปรับเปลี่ยนธุรกิจสู่ความยั่งยืนในยุคปกติครั้งใหม่จำนวน 34 รางวัลด้วยกันค่ะ
ครับประกอบไปด้วยรางวัลประเภทอุตสาหกรรม 13 รางวัล และรางวัลความเป็นเลิศ 21 รางวัล ซึ่งผู้บริหารส่วนใหญ่นั้นก็สะท้อนความเห็นว่าการบริหารธุรกิจจะประสบความสำเร็จได้มิใช่เพียงแค่กำไรขาดทุนครับ แต่จะต้องคำนึงถึงคุณธรรมและจริยธรรมด้วย
ภาวะที่เปลี่ยนไปของโลกนะครับซึ่งหลายเรื่องเราก็ไม่อาจที่จะคาดถึงนะครับแต่สิ่งที่เราสามารถที่จะ survive แล้วก็อยู่ในธุรกิจมาถึง 69 ปีนะครับผมเชื่อว่าเรื่องของการปรับตัวนะครับแล้วก็เรื่องของการพัฒนาธุรกิจและสิ่งสำคัญมากกว่านั้นนะครับเราก็ต้องมุ่งพัฒนาเรื่องของบริการเรื่องของสินค้าแล้วก็เรื่องของการรับใช้ประชาชนลูกค้าแล้วก็รวมถึงสังคมให้ดียิ่งยิ่งขึ้นครับ
สำหรับรางวัลในครั้งนี้นะคะก็ได้ใช้หลักเกณฑ์การพิจารณาที่ถือว่ามีความเที่ยงตรงแล้วก็น่าเชื่อถือทั้งด้านผลการดำเนินงานการประกอบธุรกิจที่มีความโดดเด่นและที่สำคัญก็คือมีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมนำมาเป็นส่วนประกอบในการตัดสินอีกด้วยค่ะ
ครับ